สวัสดีครับพบกับทีมงานปุ๋ยสั่งตัดของสหกรณ์การเกษตรเมืองลับแลนะครับผมวันนี้นะครับเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เราได้มาสัมภาษณ์นะครับ สมาชิกผู้ใช้จริงนะครับตอนนี้ก็อยู่ในพื้นที่นะครับบ้านเนินซ่านนะครับบ้านเนินซ่านลงสมอนะครับ ในตำบลทุ่งยั้งอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับวันนี้ก็ เราจะมานะครับสัมภาษณ์ มาพูดคุยกับสมาชิกนะครับ ผู้ใช้ปุ๋ยสั่งตัดนะครับ ที่ใช้จริงนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับหลังจากที่ ใช้แล้วเป็นยังไงนะครับเราจะให้สมาชิกแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับสวัสดีครับผมนายสุรพลคล้ายชมสมาชิกกลุ่มหนึ่งสหกรณ์จำกัด สาขาไผ่ล้อม
อ๋อก็ เหลือเรียกง่ายๆเลยคือ
ปูเหี่ยวแถวนี้เขาเรียกปูเหี่ยวกันแล้วครับ
ปูเหี่ยวนะครับก็อันนี้ก็ ปูเหี่ยวนะครับก็ได้ใช้ปุ๋ยสั่งตัดเรามาเนี่ยเป็นเวลากี่ปีแล้วครับ
5 ปีแล้วครับ
5 ปีแล้วเนาะ
ครับ
ตั้งแต่ที่เรามีเครื่องผลิตปุ๋ยใหม่ๆเลย
ครับ
นะครับก็ใช้มาเรื่อยๆนะครับใช้มา
ครับ
เพราะว่าปุ๋ยสั่งตัดของเราเนี่ยดีจริงๆแล้วปุ๋ยเหี่ยว
ครับ
ถึงปุ๋ยเหี่ยวถึงใช้มาตั้ง5 ปีแล้ว
ครับ
ครับผม แล้วปุ๋ยเหี่ยวใช้สูตรอะไรบ้างครับที่เคยใช้ปุ๋ยสั่งตัดของเรามา
ครั้งแรกก็36 00
3600เนาะ
ครับ
3600เป็นยังไงบ้างครับปุ๋ยเหี่ยว
มันจะเขียวทนเขียวนานใบไม่ล้มใบจะตั้งมันสู้มันโรคแมลงมันก็ไม่ค่อยกวนดีเพราะมันไม่เฟ้อฟ้า
โอ้ แน่นอนเลย
มันตั้งเขียวทน
นะครับ เขียวใบตั้งเขียวทนเขียวนาน
ครับ
นะครับการันตีได้เลยว่า 3600เนี่ยดีจริงๆแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ปุ๋ยเหี่ยวใช้คือสูตรอะไรครับ
ครับ ดีจริงๆครับ ใช้ที่เร่ง สายน้ำหนักครับ
อ๋อรอบของ
ครับ
21 4 21
ครับ ครับ
ครับ21 4 21เนี่ยปุ๋ยเหี่ยวใช้แล้วเป็นยังไงบ้างครับผม
มันจะทำให้ข้าวเม็ดเต็ม มันได้
เม็ดเต่งน้ำหนักดี
น้ำหนักดีเพิ่มน้ำหนักเรา ได้ผล
อ๋อคือตัว21 4 21ของเราเนี่ยต้องทำไมต้อง หน้าสูงหลังสูง
ว่าเราตัวท้ายเรามันจะได้เพิ่มน้ำหนัก
เพราะว่าตัวท้ายของเราเนี่ยเพิ่มแล้วเอามาเพิ่มแป้งโดยเฉพาะเลยนะครับเพื่อเร่งแป้งเพิ่มน้ำหนัก
ครับ ครับ ครับ
ให้กับข้าวนะครับเราก็ทำไมต้องเป็นตัวหน้าสูงก็คือ
ก็ต้องการให้มันเขียวต่อไป
ใช่เพราะว่าต้นข้าวของเราเนี่ยมันจะต้อง เขียว
ครับ
ตลอดเวลานะครับ เขียวใบตั้งต้นแข็ง นะครับเพื่อให้สร้างเม็ด ที่ มีเมล็ดที่มีน้ำหนักดีนะครับเม็ดไม่ลีบ
ครับ
ก็คือ ดีเลยนะครับกับปุ๋ยทางตัดของเรานะครับแล้ว พอมารอบนี้ ปุ๋ยเหี่ยวใช้สูตรอะไรครับ
มาเราดูไปเลยมาเราดินมันเป็นดินทรายเนาะเราก็ใช้สูตร18
อ๋อ 16 88
8 16 8 8นาเราเป็นดินทรายเราก็จับเปลี่ยนเราก็ไม่ต้องไปใช้36 0 ก็ มันก็คุณภาพดีเหมือนเดิม
นี่ก็เหมือนกับปูเหี่ยวรู้ว่าดินตัวนี้เป็นยังไง
อ่า ครับครับ
ก็มาปรับใช้ว่าเราใช้เป็นสูตร 16-88 ก็ได้
ครับ
โดยที่ว่าเรารู้อยู่แล้วว่าใบนี่เขียวแน่นอน
อ่าครับ
ดินดีเขียวดี
อ่า ครับ
เราก็เลยปรับมาใช้เป็น
อ่า อ่า
16-88 ตัว8นี่เป็นไงบ้างปูเหี่ยวต้นแข็งใบตั้งดีไหม
ครับมันก็ คุณภาพดีมันใช้ได้ดี
เขียวใบตั้ง
มันไม่ ไปตั้ง
ไม่มีลมเลยเนาะปูเหี่ยวเนาะ
ไม่ ล้ม
ดูแล้ว 16-8 ก็ใช้ได้
ใช้ได้
ในหนแรกเนาะปูเหี่ยวเนาะ
ครับ ครับ
แล้วพอ หนสอง
ก็ใช้ ลองมาใช้ตัว ไอ้สี่เอ็ด
คือ เรา21 41 ตอนนี้ราคาในภาวะตอนนี้ราคาแม่ปุ๋ยแพงเนาะ
อ่า ครับ
ทางทีมงาน
เออ
ปุ๋ยสั่งสรรค์ของเราเนี่ยก็ได้แนะนำ
ฮะ
สูตรปุ๋ยใหม่
อ่า
สูตรใหม่ให้กับปูเหี่ยวก็จะเป็นสูตร 18 32เพราะว่าตอนนี้21
อ่า
41ราคาจะแพงมากนะครับมันก็จะอยู่ที่กระสอบละ 1,280 ครับตอนนี้เราก็ทาง
อ่า อ่า
ทีมปุ๋ยสั่งตัด
ครับ
ก็มาหาปูเหี่ยวเลย
อ่า
โดยให้ปูเหี่ยว
ครับ
ทดลองใช้ว่าเป็นยังไงบ้างก็ 18 32เป็นยังไงบ้างปูเหี่ยว
มันก็ เหมือนกับสี่เด็ดแล้วครับ มันก็เขียวต้องใบ รวมก็ โมดีนะครับ
อ๋อก็เหมือนว่า18 32กับ21 41เนี่ยไม่หนีกันเลย
ไม่หนีกันเลย
คุณภาพเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็น้ำหนักดีด้วย
ครับ
น้ำหนักเหมือนกับ21 41ที่เราใช้เลย
ครับ
ครับราคาถูกกว่า
ครับ
โอ้ก็คือเราได้ลดต้นทุน
ครับ
ด้วยแต่ผลผลิตได้เพิ่มเหมือนเดิม
ครับเหมือนเดิมครับ
อันนี้ที่ว่า ปูเหี่ยวใช้4ไร่ที่เกี่ยวไปแล้วเนี่ยได้กี่ตันครับ
มัน4 ตัน 2
4 ตัน 2
ครับ
โอ้โหน้ำหนักดีมากเลย
ครับครับ
ตั้งแต่ที่ว่าไม่เคยได้เลย
ครับ
ไม่เคยได้4 ตันเลย
ครับบางทีก็ได้3 ตัน 2อะไรเงี้ย
อ๋อ3 ตัน 2 3 ตัน 5อันนี้เรามาเปลี่ยน
อ่า อืม อ่า
พอเรามาดูสูตรปุ๋ย
เออเออ
ให้เข้ากับพื้นนาปุ๊บเราได้เลยนี่ ก็เป็นสูตร 18 32
ครับ
ใช้นา4 ไร่
ครับ
ได้ข้าว4 เกวียน
4 เกวียน200 โล
ได้4 เกวียนกับ200 โลครับถือว่าแน่นอนเลยนะครับปุ๋ยสูตร
ครับ ครับ
18 32 ที่ทีมงานปุ๋ยสั่งตัดของเราครับได้คิดค้นนะครับแล้วให้สมาชิกใช้นะครับ
ครับ
ก็คือ ใช้ดีแน่นอนเหมือน21
ครับ แน่นอน
41เลย
ครับ
นะครับก็ ด้วยตอนนี้นะครับภาวะแม่ปุ๋ยแพงนะครับเราก็อยากจะหาสูตรใหม่
ครับครับ
นะครับ โดยสูตรใหม่ด้วยแล้วก็เป็นราคาที่ต่ำด้วยนะครับแล้วก็ผลผลิต
ครับ
ไม่หายด้วย
ครับ
ก็ทำให้สมาชิกเรามั่นใจในปุ๋ยสั่งตัดของเราได้เลย
ครับ
นะครับก็ ผู้เหี่ยวลองแนะนำ ให้กับสมาชิกคนที่ยังไม่เคยใช้หากให้มาลองใช้ดู
ถ้าใครยังไม่เคยใช้ปุ๋ยสั่งตัด นี่นะครับผมอยากให้แนะนำ ลองมาใช้ดูมันได้ผลดีจริงๆถ้าใครยังไม่กล้าลองลองสักครึ่งหนึ่งก่อนใช่ไหมสัก10 ไร่แล้วลองสัก2 ไร่ก่อนอะไรอย่างนี้เราถ้ามั่นใจแต่มันมั่นใจดีจริงๆครับ
ครับผมก็มั่นใจในคุณภาพ
ครับ
นะครับ มั่นใจในคุณภาพของปุ๋ยสั่งตัดได้เลยเนาะเพราะว่าปุ๋ยสั่งตัดของเราเนี่ย
ครับ
เน้นเลยที่คุณภาพเป็นอันดับหนึ่งนะครับทั้งแม่ปุ๋ยตัว
ครับ
NPK นะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งขาดไม่ได้เลยคือตัวกรดซิลิคอนตามาเงา
อ่า ครับ
ใช่ไหมครับคุณเหี่ยว
ครับครับ
ตัวกรดซิลิคอนมากรดซิลิคอนของตามาเงาเนี่ย เรามีจุดเด่นตรงที่ช่วยทำให้ แม่ปุ๋ยเราเนี่ยยับยั้งอยู่ในดินได้นาน
ครับ
ทำให้ต้นข้าวเราเนี่ยได้กินปุ๋ยนาน
อ่ะ
ทำให้ต้นเขียวใบตั้ง
ครับ
โดย กรดซิลิคอนของตามาเงานะครับ ก็ตอนนี้ก็คือทุกตัวนะครับทุกตัวแม่ปุ๋ยทุกตัวของเรานะครับ เราคัดสรรด้วยคุณภาพที่ดีเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เพจนะครับเพจ ของปุ๋ยสั่งตัดนะครับ ให้เข้ามาติดตามดูนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆ หรือ คลิปวิดีโออะไรใหม่ๆนะครับ เราก็จะลงไปใน เพจของปุ๋ยสหกรณ์การเกษตรเมืองลับแลนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานปุ๋ยสั่งตัดด้วยนะครับ ผม
ครับ
ในวันนี้นะครับ เราก็ต้องขอขอบคุณนะครับ น้าสุรพลหรือปู่เหี่ยวของเรานี่เองนะครับ
ครับ ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณมากที่วันนี้เรามา ได้พูดคุยเนาะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้วก็ได้มาสอบถามด้วยว่าปุ๋ยสั่งตัดของเราเป็นยังไงเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับปู่เหี่ยวมากครับ
ครับ
ผมขอบคุณครับ
ครับครับ
ครับผมวันนี้ทีมงานปุ๋ยสั่งตัดนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ที่รับชมและรับฟังนะครับ ของทีมงานของปุ๋ยสั่งตัดด้วยนะครับ ผมขอบคุณมากครับ